นั่นนะ สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ ลูกเสี่ยโด้ครับผม ตะกี้ลุงเดียเดินมานะครับอ่า นึกว่าบุญรอดหนังเฝ้าอะไรอย่างนั้นนะครับผมนะ วิ่งขับ มาจากข้างนอกกับผมแล้วก็มานั่งเฝ้าอยู่ พอลุงเดียป้านางเดินมาดูครับผม <laughs> ไปได้แมงดามาตัวครับ นี่จะมาบุญรอด ใครได้มาเนี่ย น้องอ่ะ ฮะ นี่ครับผม บุญรอดกาบไม้ตัวนะ ลุงเดียนึกว่ามันขาไปได้มาครับ วิ่งมาจากหน้าบ้านนะ อ่า <laughs> โดซ่อนลูกแน่นอนจริงเว้ย นี่สัญชาตญาณ นายพลาน มาดูนี่ ใช่เหรอนี่ตัวอะไรอ่ะ ฮะ ตัวอะไร ไม่ไงอ่ะเออ ตัวอะไรอ่ะ อ่า ตัวอะไรอ่ะ อ่า อ่า เออ ไปฟังมันทำไมอ่ะ ไปฟังฟังแล้วเคลียร์ตัวอะไรฮ่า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  หมูสงสัย อะไรอะหมูฮะ ฮะ อ่า สาม ฮะ พี่บุญรอดได้แมงดามาอ่าแมงดา เนอน้องบุญรอดได้แมงดามาตัวหนึ่ง อ่า เออใช่ ใช่ อยากดูไหมอ่ะอยากดูไหมอ่ะ อยากดูไหมอ่ะ อยากดูไหมตัวอะไร ฮะ นี่เอาไปดู เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว อ่า เออ เออเออตัวอะไรอ่ะตัวอะไร เออตัวอะไรอ่ะ เอาเร็วดูเอาเร็วเอาเร็ว อ๋อน้องอยากดูเหรอ อ๋อน้องก็อยากดูกับผมตัวอะไรอ่ะ อ่า ตัวอะไร อ๋อแมงดา น้องไม่เคยเห็นเหรอ ฮะ อยากดูเหรอ อยากดู เออ เดี๋ยวเอาไปให้ดูเออเออเออ เออ เออ ไหนอะไปไหนแล้วดูไปไหนแล้วอยู่ไหนอะ ดูทาง ไปไหนแล้วเออเดี๋ยวพาไปให้น้องดุกดิกดูก่อน เออเออ เออ อ่า อ่ารู้จักไหมอ่ะ อ่ะ <laughs> ตกใจเหรอ แมงดา นั่นน่ะ อ่าเอาดิ ตัวอะไรอ่ะอ่า เนี่ยอ่า อ่า อ่า เอาเอา ตัวอะไรอ่ะเออ เออ เออตัวอะไรอ่ะ <laughs> แมงดา แมงดานู่นเออ นู่นน้องบุญรอดได้มาเห็นไหม อ่า เนี่ยนะ เห็นยัง เออนั่น นั่น นั่นนะ ตัวอะไรหมู โอ้รถน้ำแข็งมา วันนี้ไม่เอาครับผมน้ำแข็ง ฝนตกรินแต่เช้าเลย อ่าเนี่ยอันนี้ นี่แมงดาเห็นไหม อืม อ่าโอเคพอไปเก็บแล้วนะ อ่าพอเอา อืม อืม กลัวไหมอ่ะ แมงดาฉุนไหมฉุนไหม ถ้าฉุนตำน้ำพริกอร่อยนะหมู ฉุนไม่ฉุนนะ ฉุนไม่ฉุน <laughs> ฉุนไม่ฉุนเอาฉุนไม่ฉุนเอาฉุนไหม ฉุนไม่ฉุน <laughs> พอ เออพอแล้วเอาไปเก็บแล้วอืม นู่นกับเจ้าของผลงานเจ้าของผลงานครับผม นอนตากฝนอยู่แล้วนะครับฝนรินริน นี่นะครับป่ารถนะครับหนึ่งมือชุนดีครับผม ตำน้ำพริกแมงดา เป็นๆเลยนะครับ ป้านางเรียกให้ลุงเดียดูนะครับผมว่านุ่นบุญรอดหนังมองอะไรหนังฟ้าไว้ได้อยู่ พอลุงเดียเดินไปก็เข้าขาบนะ ป่าวิ่งครับ แน่นอนจริงครับ ฉลาดฉลาดบุญรอด ผ่ามือรอด เลี้ยงไม่เปลืองข้าวสุก นี่หากับข้าวมากินแต่เช้าเลยครับ เออ เออไม่เสียแรงเป็นลูกพรานโดนี่เห็นไหม ลูกพรานโด ลูกพรานโด เออฝึกลูกได้ดีนี่ไป ลูกพรานโดอยากงาบเอาไว้กิน เอาไว้ตำน้ำพริกไป เอาไว้ตำน้ำพริก นี่ ฝนตกรินๆนะครับผมเนาะ แต่เช้ามืดเลย ไม่ทราบว่าวันนี้ทีมงานจรวดจะสู้หรือเปล่านะครับผมเนาะ ใส่ตู้เย็นแล้วแหละ เออฝนก็รินรินด้วย เข้าใจไหม นี่ฝนตกรินรินมาตั้งนานแล้วนะครับผม ตั้งแต่ลุงเดียใต้คลิปนั่นแหละครับ เสียงพระสวดแล้วนะครับผมวันนี้วันพระใหญ่นะครับตักบาตรเทโวนะครับวันนี้ บุญรอด ทำไมไม่ไปนอนในในใต้บ้านอ่ะไป ลุกไป ชอบจริงกับนอนแบบนี้เหรอ มาเร็วมา มาเร็ว นอนดีๆยังนอนในบ้านมาเร็ว เออนอนดีๆให้ดีๆกับผักป้อนครับผม สาวน้อยท้องแก่ เมื่อวานนะครับผมเนาะเมื่อวานมีคอมเมนต์มานะครับผมนะว่าลุงเดียกับป้านางเอาจอบเอาสัตว์มาเลี้ยงนะครับผมนะบาปกรรม เวลาเขาตายไปแบบนั้นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว ไม่ได้เอามาเลี้ยงนะครับ บุญรอดก็เข้ามาเองนะครับบุญรอดเนี่ยก็ลูกเสี่ยโด้นะครับผมเนาะ ก็ตามแม่ก็มา แล้วก็เขาก็มาป่วย ถ้า เอฟ ซี ตัวจริงก็น่าจะติดตามแต่ต้นน่าจะรู้นะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับตึงได้เลี้ยงได้เลี้ยงบุญรอดนะครับ ลุงเดียกับป้านางไม่ใจเป็นคนไปเอามันนะครับผมเนาะ แต่ในเมื่อเขามา ไอ้ว่าพึ่งใบบุญ นะครับเข้ามาโดย โดยได้กับผมโดย แต่เป็นคนเราก็คือมาแบบอ่าป่าใต้เอาดำหน้านะครับผมเนาะ มาเจอป้านางนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องอธิบายมานะครับว่าความเป็นมายังไงเอาเป็นว่าลุงเดียกับป้านางไม่ได้เป็นคนไปเอามันนะครับผมนะ แต่โดยมนุษยธรรมนะครับผมนะ เราเลี้ยง นะครับ โดยไม่รู้ว่าเราทำบุญหรือเราเคยทำกรรมรวมกันมานะครับผมเนาะ อันนี้ลุงเดียก็ไม่รู้นะ แต่ในเมื่อมัน เกิดเหตุซึ่งหน้าแบบนี้แล้วนะครับผมเนาะเราก็ไม่ได้ใจดำเลี้ยงน้องไว้ นะครับ มันเดือกับตลอดลุงเดียทุกวันนะลุงเดียบอกกับ เอฟ ซี ตรงๆ บดเดือก็ตีให้ครับผม ลุงเดียไม่ใจว่าว่านจ๋าครับผม ไม่ว่าต่อหน้าหรือหลับหลัง เอฟ ซี ก็คือแบบนี้แหละครับผมเนาะ พอเด็กมันดื้อก็คือต้องตีต้องดุต้องในต้องอะไรนะครับ ไม่ใช่จำเป็นที่ว่าพอยกกลองแล้วเออบุญรอดน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ไม่นะครับ ดื้อคือตีครับ นี่จากเมื่อก่อนแต่ว่าดื้อที่ลุงเดียบ่นว่ากัดรองเท้ากัดก้องกัดนู่นกัดนี่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มไม่แล้วนะครับเริ่มไม่กัดไม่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 ยุ่งแล้ว ส่วนคนที่คอมเมนต์ก็ลุงเดียถามกลับไปว่าคิดดีแล้วนะครับที่คอมเมนต์มาเนาะ อ่าครับ แต่ลุงเดียก็ตอบไปแค่นั้นเลยเนาะ ก็ลุงเดียถือว่า เอฟ ซี อีกมากมายที่เขารู้จริง นะครับ ที่เขาติดตามจริงนะครับผมนะ ว่ามันคืออะไรอะไรคือเป็นแบบไหนเป็นมาอย่างไงนะครับ ลุงเดียไม่สามารถเอามาเลี้ยงได้แล้วครับ ไม่ว่าลุงเดียหรือป้านางนะ พื้นที่นี้ก็คือรู้อยู่นะครับผมมันไม่ใช่พื้นที่บ้านของลุงเดียหรือของป้านาง นะครับ เราทำไรโดยพลการมันไม่ได้ครับผม แต่ถึงความเป็นมาของน้องๆแต่ละตัว เอฟ ซี ก็รู้ดีกว่าลุงเดียอีกครับผมว่าคนใน เอฟ ซี ท่านใดให้น้องมาอะไรแบบไหนนะครับผมนะลุงเดียบางทีไม่รู้โดยซ้ำกับว่าดุกดิก เอฟ ซี ที่ไหนเอามาให้ แปร เอฟ ซี ที่ไหนเอามาให้ลุงเดียไม่ใจรู้เสียโดยซ้ำไปครับ ก็ใจนะครับผมเนาะ โอเคครับผม คอมเมนต์มาก็ไม่ได้หวาไม่ได้โกรธนะครับแกอันนี้ก็คืออธิบายให้ฟังนะครับผมนะ ฝนเริ่มลงหนักแล้วครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม